จีนออกมาตรการคงเสถียรภาพพลังงานไฟฟ้าในฤดูร้อน พื้นที่ต่างๆของจีน ทั้งมณฑลเสฉวน นครฉงชิ่ง มณฑลหูหนาน มณฑลเจียงซี และมณฑลเจ้อเจียง มีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ จึงออกมาตรการอย่างจริงจัง เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของการใช้ไฟฟ้า และรับประกันเสถียรภาพของพลังงานในช่วงสูงสุดของฤดูร้อนค่ะ ระหว่างหนึ่งวันปริมาณการใช้ไฟฟ้าในช่วงสูงสุดจะสูงเป็นสองเท่าของการใช้ไฟฟ้าน้อยที่สุดนะคะ แต่เพื่อคลี่คลายแรงกดดันต่อเครือข่ายไฟฟ้าในช่วงสูงสุดของฤดูร้อนนี้ มณฑลเสฉวนได้ออกมาตรการพิเศษ เพื่อชักชวนให้กับบริษัทต่างๆ เปลี่ยนเวลาการผลิต เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาช่วงสูงสุดของการใช้ไฟฟ้า ปัจจุบันมีบริษัท สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ราย ได้ลงนามกับบริษัทพลังงานไฟฟ้าในข้อตกลง หลีกเลี่ยงการใช้ไฟฟ้าในช่วงการใช้พลังงานสูงสุดค่ะ โดยได้ลดแรงกดดันอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหกหก ล้านกิโลวัตต์ต่อวันนะคะ ผู้ประกอบการแห่งหนึ่งในเมืองเฉิงตู ได้ปรับเวลาการผลิตจากกลางวันมาเป็น ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาของวันถัดไป ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ยังได้รับเงินอุดหนุนจากบริษัทพลังงานไฟฟ้าไปพร้อมกันด้วยค่ะ